สวัสดีครับ พบกันใน Guitar Book Skill EP ที่ 15 นะครับ ใน EP นี้ก็จะมาดูความแตกต่างระหว่าง Blues กับ Jazz นั้นเป็นอย่างไร ซึ่งนำความรู้นี้มาจากหนังสือ 2 เล่มนี้นะครับ ก็คือ Blues Guitar 100 Exercise นะครับ เป็นการฝึกกีตาร์พื้นฐานในระดับ ต้นนี่แหละนะครับ ถึงระดับกลาง ในการที่เราที่จะอยากจะเล่น Blues เนี่ย เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ก็จะมาฝึกเล่มนี้ ส่วนใครที่ พอเล่นได้บ้างแล้วนะครับ ก็จะ อยากเล่นในระดับสูงขึ้นก็มาฝึกเล่มนี้นะครับ ก็คือ 123 แบบฝึกหัด Blues ระดับสูงนะครับ ก็จะเป็นการนำทฤษฎี Jazz เข้ามา เล่นกับ Blues ว่าเล่นอย่างไรนะครับ การเล่นเนี่ยมันจะต้องพัฒนาไปทั้ง2อย่างก็คือคอร์ดแล้วก็ในการโซโล่ด้วยนะครับ ก็จะได้ฝึกทั้ง2แบบ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันระหว่างความแตกต่างระหว่าง Blues กับ Jazz ว่าเป็นอย่างไร ซึ่งผมจะเล่น ทางเดินคอร์ดที่ เหมือนกัน แต่ว่าเล่น ระหว่าง Blues กับ Jazz นะครับว่ามันเป็นอย่างไร ก่อนที่จะเล่นเนี่ย Blues เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเน้นไปที่อารมณ์ของผู้เล่นแล้วก็ Blues scale เป็นหลักใช่ไหมครับ ส่วน Jazz เนี่ยก็จะเน้นไปที่ความหลากหลาย แล้วก็เน้นไปที่ดูที่โครงสร้างของเพลงหรือโครงสร้างของคอร์ด ไปตามคอร์ดเป็นหลัก แล้วก็สร้างความหลากหลายให้เกิดขึ้น ความหลากหลายนั้นเกิดจากอะไร เกิดจากการเพิ่มคอร์ดแทนคอร์ดผ่านคอร์ดอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยกตัวอย่างทางเดินคอร์ดเดียวกัน ในคีย์ C minor นะครับ ก็คือผมจะเล่นเป็นคอร์ด 1 4 5 อย่างเงี้ยนะครับ 1 6 5 อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่าง ของ Blues ก่อน Blues จะเล่นใน Blues Scale อย่างเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่น C minor Blue Scale ให้ได้ทั่วคอก่อนนะ ก็ลองทบทวนกันดูในแต่ละช่วงของคอกีตาร์นะครับ ไล่สเกลไปตาม pattern ต่างๆนะ ผมอาจจะเล่นเป็นทำนองไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันจะต่อกันยังไง ก็จะมีอยู่5 pattern ประมาณนี้ต่อกัน ใน Blues ใช่ไหมครับทีนี้วิธีการเล่นก็คือ เล่นให้เกิด อารมณ์ของโน้ตมากที่สุดอารมณ์ของโน้ตมันเกิดจากอะไรเกิดจากการใส่เทคนิคเข้าไปสำเนียงเข้าไปนะครับ ถ้าเราใส่แข็งๆทื่อๆเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใส่เป็นเทคนิคเข้าไปให้เกิดสำเนียงมากขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรเงี้ยนะครับ เช่น แถวๆอื่นบ้างนะครับเช่นตรงนี้ ถ้าเล่นแข็งๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเล่นเป็นสำเนียงก็จะเป็นอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยนะครับก็คือใส่สำเนียงเข้าไปใส่ ความเป็นธรรมชาติเข้าไปให้มากที่สุดไม่ใช่ว่าเล่นโน้ตออกมาเป็นเสียงอย่างเดียว อันนี้ก็คือเรื่องของ Blues ก็คือเน้นไปที่ blues scale แล้วก็สำเนียงนะ ทีนี้ถ้าเป็น Jazz ล่ะเล่นยังไงนะครับ ก็เขาจะมองไปที่โครงสร้างของเพลงเป็นหลักแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเล่น blues scale ไม่ได้นะครับก็เล่นปนกันได้ แต่ทีนี้ถ้าเล่นเป็น Jazz ก็หมายถึงว่าเรามองไปที่โครงสร้างคอร์ดละเมื่อกี้มีคอร์ดอะไรบ้างล่ะก็ไปดูนะครับมี C minor นะครับ <coughs> C minor F minor G minor เอาใหม่นะ F minor G minor แล้วก็มี C minor ใช่ไหมครับ A flat แล้วก็ G7 นะครับมันอาจจะมี sharp 9 sharp อะไรว่าไปอันนี้เป็นเรื่องลึกแล้วเดี๋ยวผมจะไม่พูดไปลึกไปมากกว่านี้แต่ว่าผมจะเล่นกับ โน้ตที่มันอยู่ในโครงสร้างของคอร์ดพวกนี้เล่นให้ดูนะครับ ลองดูอาจจะเร็วนิดนึงนะครับลองดูครับ C minor A flat C A flat G minor C minor A flat C minor F A flat ลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะพยายามเล่นช้าๆแล้วกันนะ C minor F minor C minor A flat G F minor ใส่ chromatic ให้มันนิดหน่อยก็ได้ chromatic ก็หมายถึงว่าโน้ตที่มันติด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 กันเนี่ยนะครับลองดู โอเค sound ก็จะแตกต่างกันไปเลยกับ Blues นะครับ ซึ่งในการเล่น Jazz เนี่ยก็สามารถที่จะผสมผสานสเกล Blues ไปได้ด้วยนะ นี่คือความแตกต่างกันนะครับระหว่าง Blues กับ Jazz ซึ่งมันเป็นทางเดินคอร์ดเดียวกันแบบนี้มันก็เล่นได้ทั้งคู่แหละนะครับสุดท้ายก็นำไปใช้ด้วยกันได้หมดแล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน นะครับก็พบกันใหม่ได้ใน Guitar Book Skill นะครับ